ปลาอะไรปลาบึกใช่ไหม
บึก
มีบึกมีดุกนี่ค่ะหว่านแหที่สระหลังบ้านค่ะ
อืมปลาบองจิ้มลุย
นี่ค่ะเยอะเลยปลา ไอปลาดุก มื้อนี้กินปลาเย็นนี้ ปลาดุกแล้วก็ปลาสลิด ปลาบึกได้กี่ตัวสองตัว สามตัวค่ะสามตัววันนี้ปลาอะไร ก็บึกเหมือนกันเกือบเหมือนขยงเนาะ อันนี้ลูกตาลมั่งนี่ เยอะเลยค่ะ แหเดียวค่ะปลากินอาหาร ดุกตัวใหญ่ดุกตัวใหญ่ แกะไม่เป็นดอกเด้อ นี่กี่ตัวเนี่ย ดูเอาเด้อค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ตัวได้สี่ตัว ปลาบึกได้สี่ตัวปลาดุก สองสามสี่ห้าน่าจะห้าหกตัวนี่แหละ หกเจ็ดตัวนี่แหละ โอ้โหเยอะเลย แบ่งพี่แบ่งน้องกินได้เลยค่ะ เก็บยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหนี่ แกะไม่เป็นดอกเด้อค่ะ เทน้ำนี่ออกกัน นี่จับปลาโอ้ ปลาสลิด
โอ้มเตอร์
อืมปลาออกไข่แล้วนี่ แต่วาดได้แล้วก็แกะยากเหมือนกันเนาะ ปลาสดสดเลยค่ะปลาสดสด ปลาสดสดเลยอู้ท้องด้วย เริ่มเทิมเลยนี่ ดูเอาเด้อค่ะพี่น้องได้ปลากินแล้วนี่วันนี้ต้อง เมนูอะไรดีเนาะนี่ นึ่งจิ้มแจ่วอร่อยอร่อย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาปลามาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ